สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเช้านี้ก็ได้มาส่งสินค้านะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับผม เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับเครื่องหยอดข้าวใส่รถไถนั่งขับนะครับใส่ได้ตั้งแต่21แรงจนถึง60แรงนะครับผมรุ่นนี้ก็จะเป็น6แถวจานคู่นะครับ6แถวจานคู่นะครับผม หน้ากว้าง1เมตร30นะครับระหว่างขาก็จะห่างอยู่25เซนนะครับผม นี่ครับจานแหวกก็ขนาด10นิ้วนะครับ จานแหวกจะเป็นแบบบูทนะครับผม นี่ครับ ใช้ดีนะครับรุ่นนี้ขายดีมากครับผมรุ่นนี้ ปีที่แล้วขายเป็น100กว่าตัวนะครับรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ก็สามารถหยอด ข้าวหยอดถั่วเหลืองถั่วเขียวหยอดข้าวโพดได้นะครับเปลี่ยนแค่จานด้านในก็หยอดได้นะครับ ทางร้านก็จะแถมจานไปให้ด้วยนะครับ1คู่ครับผม จานแบบโรยนะครับแถมให้ด้วยนี่ครับ แพ็คเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับถังข้าวเป็นถังข้าวถังใหญ่นะครับ ใส่ได้ถังละ20โลนะครับรุ่นนี้ครับ นี่ครับถังละ20ถังใส่ได้ถังละ20โลนะครับ2ถังก็40กิโลนะครับ ข้าวก็จะลงเป็นหลุมนะครับ ห่างกันประมาณ20ถึง25เซนนะครับต่อหลุม นี่ดูด้านหลังครับ ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ ปรับขันน็อตขึ้นลงได้ครับ ถ้าเราขันน็อตขึ้นสุดนี่นะครับเราปรับ คานนะครับให้มันขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ดันสปริงขึ้นนะครับ หน้า ด้านหน้าของตัวเครื่องครับผมก็จะ หัวก็จะทิ่มลงนะครับหัวก็จะทิ่มลงนะครับ จะทำให้ เวลา ลากหยอดไปนะครับจานจะจิกกับดินนะครับให้ จานได้ลงลึกลงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขากบนะครับ ขากบข้าวนะครับ กบดินให้ไปกบข้าวอีกรอบนะครับ ส่งลูกค้า อำเภอชุมพรนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับผม จังหวัดขอนแก่นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือสั่งจองกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 094-469-9224 ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม ทางร้านก็จะทำคลิปดีๆนะครับมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ